อยู่วะคอนเหรอ
Bear Power เออ
คอนเหรอ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเกม Ragnarok Landverse ครับผม วันนี้นะครับเราจะมารีวิว Bear Power นะครับ Temp Strength นะ เออเผื่อใครยังแบบว่าเลือกอยู่นะครับว่าจะใช้ temp อะไรนะครับ temp อันไหนมันดีอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวนี้มาทำรีวิว Temp Strength Bear Power ให้ดูนะครับว่า เร้าใจขนาดไหนนะครับ แม่งก็ถือว่าแรงมากนะครับ เพราะว่ามันมันเป็น temp ที่แรงที่สุดของ Star นะครับ เออเงื่อนไขคือต้องติดนะ แต่ถ้าถ้าไม่ถ้าไม่ติดก็คือไม่แรงใช่ไหมก็ต้องติด อ่ะเดี๋ยวไปรับชมคลิปกันเลยครับ ปื๊ดปื๊ดดูดิแปดพันพลังหมี ดูพลังหมี โอ้ตายแล้ว โอ้โห ตายโคตรไว เลดิกโดนไปแปดพัน
ขึ้นวะ
เพื่อนกันพลังหมี
ขึ้น
พลังหมี พลังหมีครับ เตะถึงแปดพันหก โอ้โหย แรงเกิน พลังหมี ตอนนี้ไอจีหนึ่งหรือเปล่าครับไอจีหนึ่งครับ อ่ะเดี๋ยวเปิดแสให้ดูครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะดีว่ะ เยอะดี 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยพลังหมี พลังหมี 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 เดี๋ยวขอ ขอ ขอพลังหมีก่อน ลุยเข้าไป จริงต้องเข้าไปข้างในลึกๆให้ได้อะ มันจะเป็นอุ้ยเพื่อนกันพลังหมี พลังหมี พลังหมี ปั๊มรถไปหนึ่งขวด ยังสู้อยู่ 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 นี่ไม่ได้กดไลค์สมอลสเมอร์อะไรทั้งนั้นนะครับ ต้องโดดเข้าไปข้างใน โดดเข้าไปข้างใน เออ อ้าวยาวแล้วผมยาวแล้ว อ่า โอเค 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 easy easy อ่า เดี๋ยวเราไปเคลียร์ข้างในก่อน ถูกหมดแล้วเฮีย เฮ้ย เป็นหมีครับ เพื่อนหมีพลังหมี เพื่อนหมีพลังหมี เตะทีละแปดพันนะครับ เพื่อนหมีพลังหมี โคตรแรงเลยอะ มา ฉากเสียงตายครับคนดู ฉากเสียงตาย ดู ปั๊มร้อยหกแปดนะครับ ไม่ลด ยังเป็นคนอยู่ เป็นหมีหรือยัง เป็นหมีแล้ว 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 โคตรโหด เป็นไง ล่อทุกราคานะครับ ตบหมดวัยรุ่น อุ้ยเป็นหมี เป็นหมี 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 นี่ เป็นหมีแวะก่อน แวะก่อน เป็นหมี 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 เป็นคน เป็นคน
อืม
เปิดบอทรอแล้ว โดดไป อุ้ยลืมเปลี่ยนเสื้อ ลืมเปลี่ยนเสื้อ ผมเป็นหมีหรือเป็นคนวะ น่าจะเป็นคนนะ สี่พัน สี่พัน
เปิดดู status
อ๋อ เออวะ เป็นคน เป็นคน มันนึกเป็นหมียากน้อง เอ้า อ๋อ โอ พี เอ็ม กูตั้งเก็บของ ไม่มี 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 โอ ซี เอ ไอ้เชี่ยลืมกดกำว่ะเสร็จแล้ว บูได้เลย โปร โปร แบกอย่างโปร
เสื้อไฟ
เสื้อใส่แล้วไง มืออาชีพกูจะจำเรดิกอาร์เชอร์แล้วจำเรดิกอาร์เชอร์ก็ได้ห้าวนัก ตีหมาดำเนี่ยปึ๊ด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 อันนี้เล่นมือนะครับผมโอ้ยโอ้ยพลังหมีพลังหมี เฮ้ยเกิดแล้วโห
เฮ้ยเกิด
เป็นไง ไอ้เหี้ยเจอแล้วด้วยโอ้ย หมดเกินคุณพี่ ไอสัตว์กูสปินแบบบอสเดินไม่ทันหมดเกินคุณพี่แล้วดูดิเลือดเต็มแบบโอ้โหเก่งว่ะ โคตรเก่ง เดี๋ยวกูไปดัน หุ้น Bear Power ก่อนทำคลิป ดึงดันราคา Bear Power
ดันเหรอเอาให้แซงลัคกี้เดย์เลยนะ
โอ้โหยากอยู่
ในดันมันก็ติดง่ายนะมันก็ดูแบบ
ติดคนง่ายติดตลอดอะแต่พี่แต่ แต่ Lucky Day ก็ยังบ่อยกว่าอยู่ดีปะ อันนี้มันได้
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยกูเกือบตายเมื่อกี้ไอ้เหี้ย ดูดดูดดูดจวบจวบจวบ เปิดบอร์ดทิ้งไว้ได้ไหมตายไหม
โอ้เยอะอยู่อ่ะนะ
จะจะไปเล่นพระ ซาปะล่ะ
เฮ้ยไหวไหวอยู่
นี่นี่เปิดบอร์ดทิ้งไว้แล้วเนี่ยไปเล่นพระอ่ะโอ้ <laughs> โหดเกินคุณพี่อุ้ยเป็นหมีเป็นหมีเป็นหมี เป็นหมีเป็นหมี เปิด stat วะอุ้ยดูดฟุบดูดดวบดูดดวบ อุ้ยเป็นหมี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  เป็นหมีเป็นหมีเกิดแล้วโอ้ย
โอ้โห
โอ้โหพลังแบ เพื่อนหมีพลังหมีโอ้ยเกิดเร็วเกิน
ตอนนี้สบายแล้วมั้งเนี่ย
โอ้โหเพื่อนหมีพลังหมี ขอคนละไลค์ครับผมเพื่อนหมีพลังหมี ดูดูดูเป็นแบงแล้วเป็นแบงแล้วโอ้ย โหดเกินคุณพี่ ไอ้ซัด โอ้ยเบมจบแล้วรอบแรกโอ้โห แสมอยากให้เราลงหนอนไวๆไอ้เหี้ย
เอาพาตามพาตามเลย
ไวเกิน แล้วโอ้โหไม่ได้กูไม่ทันได้แบบเฉิดฉายไอ้นี่เลยอุ้ยกูลืม อย่าเพิ่งออกมาเพียม
ดีแล้วกูไม่
กูลืมกูลืมเบิร์นไอ้เหี้ยชุบได้ปะวะ โอ้ยได้เว้ย สัตว์ลืม burn ลืม burn มาออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลย ลืม burn เท่าทีเท่าที
ดูพานะ
เออ นี่เพื่อนหมีพลังหมีเพื่อนหมีพลังหมี มา
อุ๊ยนอนเกิดไอ้เหี้ยพาไม่ตามโอ้โหเดินย้อนไป
อ้าว
หือ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มีตัวชุบไหมเออมีตัวชุบไหม พาไม่ตามเหรอ
มีมี เออ
กูยืนเฉยๆก่อน โอ้ไอสัตว์ยืนเป็นหมีทิ้งไว้อะ เถื่อนเกินเถื่อนเกินคุณพี่
มึงเอาพาเดินแม่งไม่เดินมาที
ไอสัตว์พาเฮียโอเค นี่มันเกิดเร็วจากอะไรครับจากดวงครับจากดวงล้วนๆไว้ชิบหาย อ่ะเดี๋ยว
อย่าลืม จำมอนจำอะไร
เออกดแล้วกดแล้วบึ๊บบึ๊บ
เหยียบ เปลี่ยนเสื้อ
เป็นแล้ว pro player pro player แต่เอออย่างแบบเตะบอส lucky day จะได้เปรียบกว่าเยอะนะ
อืมบอสตัวนี้มันตีช้าด้วย
ไอ้เหี้ยแบมติดยากแต่เมื่อกี้แม่งก็ติดนะบอสข้างนอกอะบอสตัวเล็กอะ
ที่บอสตัวเล็กมันตีเร็วว่าง
ไป มัน stun อยู่ปัดหน่อยปัดหน่อย เอา ไอ้เหี้ยมานาหมด เอาเปิดบอสกันเปิดบอสโอเค
เตะเตะหมื่นเลยเหรอ
เออติดเป็นหมื่นเลยอ๋อติดหมีติดหมี
โอ้ยแปรอยู่แปรอยู่
ติดหมีเฮียติดหมีหมื่นสองอ่ะหมื่นสองหมื่นสามอ่ะ โอ พี เอ็ม
เมื่อกี้มึง
ใช่ปะเนี่ย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้หกพันเมื่อกี้เมื่อกี้เก้าพันแปดหมื่นหนึ่งมันนี่ไม่ไม่ติดหมีอ่ะไม่ติดอ่ะดิ
หมื่นหนึ่ง ตอนติดหมี่มึงยืนนิ่งไงมานาหมดไม่ปั๊ม
ไม่กูยังไม่ได้เปิดบอทเมื่อกี้
โอ้ยกูตายละ
เออเอากูติดไอ้ เคิร์ด ตายแล้ว โอเคครับผมคลิปก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ตัดมาจากไลฟ์นะครับผมใครอยากดูเต็มๆก็ไปย้อนดูกันได้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนะครับก็ผมว่า Bear Power นี่ถ้าเกิดใช้ลงดันอะ ใช้ดีมากนะครับส่วนใช้ฟาร์มเนี่ยก็ใช้ได้นะมันก็ติดอยู่นะครับก็ติดเรื่อยๆนะเพียงแต่ว่า ถ้า Lucky Day มันอาจจะติดบ่อยกว่านะครับโอเคคลิปก็ประมาณนี้นะผมเจอกันใหม่คลิปหน้ากับเกม Ragnarok Landverse นะผมใครที่จะเติมเงินก็อย่าลืม Pay to Win Top Up นะครับใส่ Code G A N D นะครับวันนี้ สวัสดีครับเจอกันทุกคน แหม งั้นเจอปาดนะ